สวัสดีครับผมบก.วิเชษฐ์จากนิตยสารนักเลงรถภาคเหนือนะครับ วันนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับ รถ Civic Dimension นะครับโฉมนี้ก็ เราจะเรียกว่าโฉมตาเหยี่ยวนะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลมีประโยชน์ให้กับผู้ที่ ต้องการจะซื้อรถมือสองนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันก็ออกจากตลาดไปแล้วประมาณสิบปีครับสภาพนี้ผมซื้อมา ตอนสมัยป้ายแดง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับก็พูดง่ายๆอีกพันหนึ่งล้านหนึ่งนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ในตลาดเขาจะเรียกว่า โฉมตาเหยี่ยวนะครับนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนี่จะแตกต่างกับรุ่นอื่นยังไงนะฮะ ดูนะครับเรื่องเส้นสายลายเส้นนี่จะให้พวกชุดโครเมียมมาคิ้วขอบมานะครับตรงนี้นะครับ อันนี้แม็กผมเปลี่ยนใหม่ละ เป็นสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ อันนี้ฮะจะเป็นรหัส สองจุดศูนย์ ไอ วี Tech นะฮะไฟท้ายก็จะเป็น ดวงกลม นะฮะเราจะเห็นเป็นดวงกลมข้างในนี้นะฮะ ดูนะครับ อันนี้บุบหน่อยไปชนมา รุ่นนี้ในตลาดนะฮะบางคนอาจจะไม่เล่นนะครับเพราะว่าหนึ่งเป็นรุ่นรถเล็กนะครับรถเล็กหมายความว่าบอดี้มันไม่ใหญ่แต่เครื่องมันใหญ่เครื่อง สองพัน มันก็จะแตกต่างกับพวกบอดี้ใหญ่ นะฮะแต่เครื่องเล็กนะฮะ ถ้าบอดี้ใหญ่เครื่องเล็กเนี่ยนะครับ อย่างบางทีบอดี้ใหญ่ๆแล้วไปใส่เครื่อง สองพัน เนี่ย อัตราเร่งมันก็จะอืด รุ่นนี้เราไปดูนะฮะเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้นะครับ จะเป็นนี่ครับ k ยี่สิบ เอ นะครับพิกัด สอง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าที่ประมาณ หกพันห้าร้อย รอบ แรงบิดประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนิวตันเมตรเอ่อนิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบ นะครับจริงๆมีสติ๊กเกอร์อีกนะฮะมันจะเขียนว่า ไอ วี Tech แต่มันหลุดไปแล้วฮะอันนี้ผมมาติดแก๊สเพิ่ม นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ให้สมรรถนะที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียวสมัยออกมาป้ายแดงใหม่ๆนะล้อล้อแม็กยังสิบห้านิ้วนะฮะ ตอนนั้นเคยขับไปเส้น ตากนะครับเส้นตากนี่ขับไปประมาณความเร็วที่ทำได้สองร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวันนี้ก็ยังทำได้นะฮะ ที่แต่ว่ามันคงไม่ถึงขนาดนั้นละเพราะว่าเปลี่ยนแม็กสิบเจ็ดไปเนี่ย มันก็สูญเสียในเรื่องของอัตรา อัตราการเร่งไปเพราะว่ายางมันใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งทางไกลก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งร้อยหก นะฮะหนึ่งร้อยหกสิบนี่ก็ยังสบายสบายยังมีแรงเหลือที่จะเค้นต่อไปอีกนะครับแต่พอละแค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วนะครับ ดูเวลาสตาร์ทนะครับเครื่องจะแน่นตึ้งเลยนะ เรามาดูกันนะครับอันนี้แผงประตูนะครับ แผงประตู ก็มี เรื่องของการล็อกกระจกนะครับ ข้อเสียของมันคือตัวนี้รุ่นเก่าๆนี้ไม่มีที่เก็บขวดน้ำนะครับ ไม่มีฮะ ภายในก็จะสีดำ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าคอนโซลกลางนะครับเบาะ นะครับเบาะก็จะให้เป็นเบาะหนัง นะครับ เย็บได้ นะอย่างสวยงามนะครับหนังก็หนานะครับ นี่นะฮะสีดำ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่ากับรุ่น หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผมว่าราคารุ่นนี้แพงกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ในมือสองเนี่ยนิดหน่อยแต่คุ้มค่ากว่าครับเพราะว่าภายในสีดำเนี่ยมันทำให้ดูสปอร์ตและดูนาน แล้วก็ดูไม่ไม่ <coughs> ดูไม่หม่นหมองนะครับ เหมือนกับเป็นพวกสีเบจนะสีไข่อะไรประเภทนี้นะฮะอันนั้นเวลามันใช้ไปนานๆแล้วมันจะดูแบบ กระด่างกระดำนะครับ มาดูภายในกันอีก ตัวนี้เรือนไมล์ที่ให้มานะครับ กับความเร็วเนี่ยที่มีให้คือสองร้อยยี่สิบนะก็ดูดูไมล์ดุนะฮะ แต่จริงๆก็คือนั่นแหละอย่างที่ผมกล่าวไปคือผมเคยวิ่งได้ถึงสองร้อยห้านะครับ ก็ยังดูจะไปได้อีกนะฮะตอนนั้น แต่ใจมันหมดก่อนแล้วครับตอนนี้ก็เต็มที่ก็หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะเผลอๆดูดตามเข้าไป นะฮะแต่พอรู้ว่าเราขับหนึ่งร้อยหกสิบก็ถอนคันเร่งแล้วฮะถอนมาประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบผมว่า <coughs> เพียงพอแล้ว พวงมาลัยก็วงขนาดกระชับมือนะครับ ปรับสูงต่ำได้แต่ดันเข้าดันออกไม่ได้ไม่มี cruise control นะฮะ นี่นะครับ แผงคอนโซลก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็นี่คือตัว ชุดเครื่องเสียงชุดเครื่องเสียงนี้ผมก็ ไปใส่แอมไปใส่อะไรมานะฮะ นี่ก็สองแอมนะฮะไตแอมมี preamp มี sub นะครับแต่ผมไม่ยอมเปลี่ยนตรงนี้ก็ให้เขา ร้านเครื่องเสียงเขาจะทำเรียกว่าวิธีการ cross อะไรผมก็ไม่ค่อยทราบละเอียดนะฮะเพราะผมชอบ มันเข้ากันดีฮะกับตัวพวก silver อะไรต่างๆที่มันมีมาให้คือสีเงินเงินนะฮะตัวนี้ อย่างเช่นคันเกียร์เนี่ยตัวนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับห้า speed นะครับ นี่นะครับ ตำแหน่ง ดี สอง ดี สาม D เวลาผมขับทางไกลส่วนมากผมจะ D พอเข้าโค้งต้องลดความเร็วผมก็คลิกปรับมาที่ ดี สาม นะครับไม่มีปุ่ม overdrive ไม่มีอะไรแล้วนะฮะตรงนี้นะครับ D กับ ดี สาม เนี่ย เวลาผมขึ้นเขานี่ใช้บ่อยถือว่า โอเคเลยนะฮะ ดี สาม นี่ลากไปได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเลยทีเดียว นะครับ เพราะว่าความรอบมันน่าจะตัดกันที่ที่อยู่ประมาณสัก หกพัน กว่ารอบนะฮะเท่าที่ผมเคยเคยใช้นะฮะ redline น่าจะขึ้นไปที่ หกพันห้าร้อย นะหกพันเกือบ เจ็ดพัน นะครับเกือบ เจ็ดพัน รอบนะครับ ก็ถือว่าลากรอบได้สูงพอสมควร นะฮะ ตอนนี้วิ่งมา สองแสน กว่า สองแสน ประมาณ สองแสน โลแล้ว นะฮะ อันนี้ก็คือด้าม เบรกมืออันนี้ที่พักแขนนะครับ ก็หุ้มด้วยวัสดุค่อนข้างดีนะฮะงานเก็บมาเรียบร้อยมากนะครับ เช่นเดียวกับตัวเกียร์นี้นะแต่เกียร์นี่ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาขึ้นเขานะฮะขึ้นเขาชันๆนะครับ ตัว สองเนี่ย แรงมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับโค้งกว้างๆถ้าขึ้นเขากว้างๆเนี่ยโอเคต้องมีแรงส่งเข้าไปนะ เกียร์ผมพูดง่ายๆจะแพ้ระบบเกียร์ ซี วี ที ของแจ๊สด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะแผงประตูข้างข้างซ้าย เบาะปรับมือนะฮะไม่มีระบบไฟฟ้าก็โอเคนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่เก็บแก้วน้ำนะครับที่ขวดสองอัน รุ่นนี้พูดง่ายๆเก็บได้แค่สองจุดนี้เท่านั้นนะฮะนอกนั้นไม่มีเลยอันนี้ก็รุ่นรถรถรุ่นเก่าๆจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ แต่วันนี้ผมซื้อมาผมก็ไม่ขายนะครับอันนี้มา present ให้ทุกทุกท่านดูครับ อันนี้ไฟเพดานส่องแผนที่นะครับ ก็ยังใช้การได้ดีอยู่นี่แล้วก็มีไฟ เพดานตัวนี้ มาให้อีกหนึ่งดวง เบาะก็จะเป็น แบบนี้นะฮะเจาะรูหนังค่อนข้างแน่นนะครับ แน่นมากวัสดุก็ดีมากเลยผมผมชอบมากนะฮะ แล้วตัวนี้ลายก็นี่ฮะเคปรานะฮะที่มีมาให้ นี่นะ ปุ่มบิดแอร์ เอ ซี ไล่ฝ้าหลัง อุณหภูมิ ออกมาจากโรงงานนะฮะข้อเสียมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับรถรุ่นนี้ไม่มีฟิลเตอร์มาให้นะฮะอันนี้ผมไม่ใส่เพิ่มฟิลเตอร์จะซ่อนอยู่ข้างในในตัวนี้นะขาวๆข้างในนั่นนะฮะ เราต้องไปซื้อมาไม่งั้นมันจะดูดกลิ่นเข้ามานะครับเราปลดคันล็อกตรงนี้นะฮะแล้วไปซื้อฟิลเตอร์มาน่าประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ รุ่นนี้ไม่มีกุญแจล็อกลิ้นชักมาให้นะจริงๆน่าจะมีมาให้สักหน่อยถ้าจะดี อ่านี่ก็อีกมุมหนึ่งครับมุมไกลเรามาดูด้านหลังนะครับ ดูหลังนะฮะอันนี้ก็ไม่มีที่วางขวดน้ำเช่นกัน นะรถรุ่นเก่าๆไม่ค่อยคำนึงตรงนี้นะฮะนี่ฮะขวดน้ำก็ต้องไปเหน็บอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเบาะ สามารถที่จะ นี่ครับ วางได้วัสดุก็ทำอย่างดีครับตรงนี้ เป็นหนังนะฮะหนังแท้ หนา อันนี้ก็หัวหมอนด้านหลังครับ เบลมีสามจุดนะฮะข้างหลัง ถ้าพูดถึงระยะหัวเข่านะครับ ในการนั่งเนี่ยก็ยัง ไม่กว้างมากเท่าไหร่ไม่กว้างมากเท่าไหร่นะครับ ไม่กว้างมากเท่าไหร่อันนี้ระยะนั่งคนขับ นะฮะก็จะแพ้พวก Altis นะฮะถ้ารถคู่แข่งกันก็คือ Altis Altis จะได้เปรียบกว่านะครับ Altis จะดีตรงถ้าเป็นรุ่นรุ่นรุ่น หนึ่งจุดแปด นะฮะ เกียร์เขาจะเป็นแบบ ซี วี ที เจ็ด speed ก็จะดีกว่า แต่รุ่นนี้ภายในผมว่าสวยกว่านะครับเพราะว่าข้างในยังดูคลาสสิกตลอดตลอดกาลนะฮะ เพราะว่าใช้โทนสีดำนะครับ รุ่นนี้จะให้ตัว ชายล่างนะฮะสเกิร์ตหลังมาให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็รวมสเกิร์ตข้าง นะฮะคิ้ว ซ่อนโครเมียมนะครับ อันนี้แม็กผมเปลี่ยนมานะครับ อันนี้ก็ถ้าไปเก็บสีอะไรต่างๆก็คงยังนิ่งอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ยังได้ไปไม่ได้ไปทำแล้วก็ข้างหน้ามีตัวสปอตไลท์ข้างล่างให้นะครับ นี่ครับ ตอนนั้นออกมาได้สามวันโดนหินแตกโอ้โห กระจกนี่ก็พับได้นะครับ การปัดน้ำฝน ราคาตลาดวันนี้นะฮะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน นิดๆนะฮะ คู่แข่งของมันก็คือรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละเครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บางคนไปนิยมรุ่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ แต่ส่วนตัวผมว่ารุ่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะกำลังเครื่องก็สู้รุ่น สองพัน ไม่ได้ พวกรุ่น สองพัน นี่อัตราเร่งจะดีกว่า การขับทางไกลความเร็วประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นี่พิ้วเลยฮะ นะฮะ นิ่งๆหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยตามเข้าไปได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบด้วยซ้ำนี่ถ้าติดแม็กสิบห้าเหมือนตัวเดิมนะฮะ อัตราเร่งก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะขึ้นได้เกือบสองร้อย รุ่นนี้ยังไม่ได้ตกแต่ง เครื่องยนต์อะไรนะฮะระบบแคตตาลิติก ตัวกรองไอเสียอะไรเหมือนเดิมหมดนะฮะ ท่อเทอร์ไม่ได้ทำครับ เพราะว่าต้องการวิ่งแบบเงียบๆนะครับ นะฮะ วิธีการดูแลรถเก่านะครับส่วนมากสไตล์ผมก็คือพอขับถึงกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เปิดฝากระโปรงระบายความร้อนครับ ระบายอะไรฮะเพื่อที่จะไม่ให้ระบบสายฟงสายไฟพวกนี้ฮะมันกรอบนะครับ นี่นะผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่า บ้านกับที่ทำงานที่เดียวกันเวลาเราไปธุระข้างนอกอย่างไปส่งรับลูกส่งที่โรงเรียนเราก็ขับไปกลับมาแล้วก็เปิดฝากระโปรงทิ้งไว้บางทีไปจอดรถที่ โรงเรียนของลูกผมก็เปิดฝากระโปรงทิ้งไว้ครับเพราะฉะนั้นเครื่องมันจะมีสภาพที่ค่อนข้างใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับและสายไฟก็ไม่กรอบไม่แตกลายงาครับ นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่ง นะของการดูแล เครื่องยนต์เนี่ยฮะคันไหนก็เราก็เปิดฝากระโปรงทิ้งไว้หมดฮะ นะฮะ